ปึ๊บนี่มันสามารถหยุดน้ำไม่ให้ไหลลงมาได้นะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำของเล่นนะครับผมลูกข่างจากลูกปิงปองนี่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำมันได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเรามาทดลองอะไรว้าวๆก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนรู้หรือไม่ว่าปิงปองนะครับผมสามารถหยุดให้น้ำไม่ไหลออกจากขวดได้นะครับผมเป็นไงมาดูกัน โอเคนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เราเปิดน้ำเข้าไปในขวดนะครับผมพอเต็มเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมให้มันปิมปิมขวดแบบนี้นะครับผมจากนั้นให้เรานำลูกปิงปองนะครับผม มาปิดตรงปากขวดนะครับจากนั้นพลิกกลับด้านให้มันอยู่ด้านล่างนะครับผมปึ๊บนี่ จากนั้นเราลองปล่อยดูนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับทุกคน มันสามารถหยุดน้ำไม่ให้ไหลลงมาได้นะครับผมนี่สุดยอดนะครับผมว้าวไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่อย่างเจ๋งนะครับผมโอเคพอเราไปกระแทกโดนมันนะครับผมหรือว่าเขย่ามันมันก็จะหลุดออกนะครับผมนี่เป็นไงกันบ้างครับผมลูกปิงปองสามารถหยุดน้ำไหลจากขวดได้ว้าวเป็นไปได้ไงครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำลูกข่างจากลูกปิงปองกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมไม้ลูกชิ้นมานะครับผมจากนั้นให้เราเหลาปลายแต่งนิดหน่อยนะครับผมให้เราเหลาแหลมๆสั้นๆนะครับผมตอนนี้ ปลายแหลมแต่ว่ามันยาวนะครับผมมันยาวเกินไปนะ เราจะเหลาให้มันสั้นๆกว่าเดิมนะครับผมมันจะได้หมุนดีนะครับ นี่นะครับผมให้เราเหลาแบบนี้นะครับ แหลมๆแต่ว่าสั้นๆนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราเหลาแบบนี้ได้แล้วจากนั้นเราก็เจาะลูกปิงปองเข้าไปตรงกลางได้เลยนะครับเล็งให้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับผมเราก็เจาะเข้าไป ปึ๊บนี่นะครับผมให้เราเจาะเข้าไปแบบนี้นะครับเล็งให้อยู่ตรงกลางนะครับผมวงกลมเห็นไหมมันจะเท่ากันนะครับจากนั้นเราก็ดันให้มันทะลุอีกข้างเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ให้มันทะลุแบบนี้นะครับเล็งให้อยู่ตรงกลางมันจะหมุนดีนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่อยู่ตรงกลางนะมันจะหมุนไม่ค่อยดีนะครับผมหมุน ซ้ายบ้างขวาบ้างนะมันจะหนักซ้ายบ้างนะครับผมนี่นี่นะครับผมให้เราเจาะทะลุมาแบบนี้นะครับครึ่งเซนติเมตรตรงปลายแล้วก็ตรงด้ามจับนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะครับโอเคให้เราวัดหนึ่งเซนติเมตรครึ่งจากนั้นเราก็หักได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ พอเราเจาะได้แล้วนะครับผมเราก็แต่งปลายอีกนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราเจาะแล้วปลายแหลมมันหายนะครับผมนี่เห็นไหมปลายแหลมมันหักนะครับให้เราเหลาอีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บนี่ให้มันแหลมแบบนี้นี่นะครับผมให้มันแหลมแบบนี้นะครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมลูกข่างจากลูกปิงปองนะครับผมอันนี้พี่นนท์ลองมาแล้วนะครับผมหมุนดีนะครับผมหมุนนิ่งนะครับหมุนค่อนข้างนานนะครับผมเล่นสนุกสนุกเลยนะครับผมสามารถทำให้น้องให้หลานเล่นได้นะครับผมช่วงโควิดไม่มีอะไรทำนะครับผมทำให้น้องเล่นน้องๆชอบแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองกัน นี่ นี่เลยครับผมค่อนข้างนิ่งนะครับผมหมุนดีเลยตัวนี้นะครับ ลูกข่างจากลูกปิงปองนะครับผมก็สามารถทำให้น้องให้หลานเล่นได้นะครับผมน้องๆหลานๆชอบแน่นอนนะครับผมช่วงกักตัวอยู่บ้านนะครับผมไม่มีอะไรทำโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ